มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เชียร์บิ๊กตู่อยู่ต่อ เสื้อเหลืองปักหลักแยกเกียกกาย ค้านแก้รัฐธรรมนูญป้องสถาบัน เชียร์บิ๊กตู่อยู่ต่อ เมื่อเวลา แปดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่บริเวณแยกเกียกกาย ฝั่งกรมการอุตสาหกรรมทหาร ประชาชนสวมเสื้อเหลืองจากจังหวัดสมุทรปราการ และตัวแทนกลุ่มคนรักสถาบันจากหลากหลายกลุ่ม ได้เดินขบวนกันมาทยอยปักหลักที่แยกเกียกกาย โดยเริ่มปูเสื่อนั่งบริเวณฟุตบาทและริมถนน พร้อมประกาศจุดยืนคัดค้านการแก้รัฐธรรมนูญและให้กำลังใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ว่าขอให้ตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ ไม่ต้องสนใจเสียงนกเสียงกา และจะขอปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ให้คงอยู่สืบไป ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที การจราจรโดยรอบรัฐสภาเปิดให้ใช้ได้หนึ่งช่องทาง เพื่อให้สสเข้าประชุมสภาได้ สำหรับเส้นทางที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการปิด ประกอบด้วย แยกบางโพ มีการปิดทางเข้าไปยังแยกเกียกกาย เลยแยกบางโพก่อนถึงสะพานข้ามไปยังแยกเกียกกาย มีการปิดเพื่อตั้งด่านตำรวจและด่านความมั่นคงโดยกลุ่มผู้ชุมนุมดังกล่าวได้เดินผ่านเข้าไปในพื้นที่ที่มีแบรีเออร์กั้นไว้ แต่มีหนึ่งช่องที่เปิดไว้ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็สามารถให้เดินผ่านไปได้ โดยไม่ได้มีการขวางกั้นแต่อย่างใด ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ